พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนพี่น้อง
โอ้ยทอนประเด็ก
มีตำหมากหุ้งมีมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้เด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อ
มกหน่อไม้พี่น้องแล้วก็กับลาบเนื้อลาบซีนพี่น้องมามาพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง
ครับสบายดี
มาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้อง <laughs> มาบางคำก็ขึ้นมาลูก ว้ายอีร้อยกันยับไปลูกอีร้อยอีร้อยไปนั่งทั้งแม่อีร้อยไว้ ให้แม่อีร้อยนะ เออไปหาแม่อีร้อยเด้อ
พอทับเบอร์พอน
อาจารย์ยกอาจารย์ยายอาจารย์บาย
นะ
เนาะ
ป้าละหันละ
พอละตาแต่มันเหลือง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง
มงหน่อไม้
มกหน่อไม้
สบายตาลุง มาพี่มาพี่มาพี่
ใช่บ่
มาพี่
แซ่บจัด
ได้ได้ก็อีอันนี้ถอกันดิ
บ่ชอเฮ็ดทางไหนสิเก็บมกน้ำไม้ไปน้ำเบิดนั่น
มกละไม้มันใช่อีก
อืมลองยัง
มกน้ำไม้ผู้เอาใหาอีท่อนนี่เด่น
กระย่างมันกระย่างมัน
อืมได้หรอกว่า เป็นยัง
เบิ่งแน่นั่น คืออ้อมวงอยู่
ของมันอ่ะนะ
ของมันอยู่หั่นล่ะมันน่ะคืออ้อมวงอยู่นี่
อ้อมกระสั่งมันกินโลดเจ้านะเว้ย
จะมาหาแม่มัน
รับสิ ตั้งแต่เมื่อคืน
เอาละ จำห้อง
ก็คือเขา
โอ้ย เอา
กินที่ลูกเขานะ
ลูกหลานหลายพี่น้อง
อืม
อย่างก่อนไป
รถ แบงค์เอาให้เช้าเลยแบงค์ เอาเลยมาเอาเถอะ
มันนอกมันมีหยังเฮ็ด
เลี้ยงรุดนะ
เด้รถ เอาเอาล้างขับไปหลีในเฮือนผมไว้
เฮ็ดตั้งแต่ลูก
เอาไป ไป
ไป
ลูกหลานก็เลยหลาย
ผลิตมันจังไรไรบ้านใหญ่ไร
อย่าแก้อย่าเครียดอย่าเครียด
อย่าบอกมันบ่ได้ทางพวก
อย่าแพ้
อันนี้ตำบักหุ่ง
มันบ่แม่นอันนั้นไอ้ร้อย มันบ่แม่นข้าวต้ม
ตำมะฮุ่งพี่น้องเพชรเพชร
บ่ปานนะ ต้องอย่างตั้ง
ห้าอีกสาวไปเลย
ที่ตาที่หันมาห้องมันจ้ะ
แซ่บ
เห็นนะ
มาเดินเขาแล้ว
เกาลานมันบอก
นี่ที่แหละพี่น้องบ้านนอก
ที่ทางผัดเมื่อถึงบ้านมันถึงบอก
เวลากินนั้นก็ห้อง
เมื่อชูลูกมากิน
เพราะว่ามีแต่ไอ้น้องกันอยู่อยู่เว้นเนี่ย
มันคือ
ตำบักหุ่ง แต่เว้นบ่ได้กินตำบักหุ่งเฮิงเลย
เชื่อเรื่อง
โอ้แม่มึงนี่จะเข้ม
มันไปเลยอะไร
หมกหน่อไม้กันหน่อยนึงตาแว่นจะคุยบาทเดียวกับ
บ่ชอบ
เกรงใจ เดี๋ยวคนอื่นจะบริกินน้ำ
โอ้ยปวดปวดลงเลย
เอามาแม่ให้แม่หน่อยร้อย
น้องแม่แม่แม่บอกเลยมั้ง ตัวน่ะเข้มผดแม่ มันตำประเด็ก เอาอีร้อยกินใหม่
เข้มสิได้ มาให้แม่ยายกินน้ำแน่กินน้ำกันสองคนเท่ามากินน้ำกัน
มื้อนี้กินอยู่เฮือนเจอ่อนพี่น้อง
น้ำกัน
อันนี้หมากกระถินสตออีสาน
อุ้ยห่อนไหล เป่าเน่ เป่าเน่
แว่นก็บ่ได้ไปทางไหนหรอกย่างขึ้นไปขึ้นมาอยู่แค่นี้แหละ วนอยู่แค่นี้ หารอบกินเฮือนนั่นเฮือนนี่อยู่พี่น้อง
มันกะยังตัวหาตลอด
หัวเข่าที่ตัวนกเขามา
หืม
หยาบ
ได้ ง่วง
หยาบหยาบ
เดี๋ยวเย็นได้นะ ง่วง
ผู้สาวเอากันผู้สาวเอ๋
อ๋องานดองบ่นี่
เออ
อ๋อ
หน่อยวัน
รับสินมาแต่งดงานดองใช่ไหม คือเผาก็เลยเอากัน
มึงเห็นบ่ตะกี้
ที่ไหน
อีใหญ่นะ
เอาไปแหลม
จักเหรอ เอาที่ซื่อเนี่ย คนในบ้านนี่ขอย มึงจักไฟไปทางไหน จักไฟเป็นไฟ จักแกเนี้ย เครือข่ายเขา
จ้องจังเอ้ยน้องตัวเองกันแล้ว
อืม ไว้กัน อืม ขนาดฮู้อยู่ว่าเป็นบ้านเดียวกันแต่บ่ฮู้ว่า
ไผเป็นไผ
เออไผเป็นไผอ่ะ ว่าง่ายก็ฮู้จักแต่ญาติพี่น้องบ่แม่นจังซั่นเด้พี่น้อง ตาเว้นบ่ค่อยได้อยู่บ้าน เพราะว่า
เลยบ่หูไผ
อืมเลยก็เลยบ่ได้ฮู้จักผู้ใดแบบอันนั้น ตาเว้น
ไปง่ายอยู่กรุงเทพ
เออยายกรุงเทพนั่นแหละกะตาแว่นก็อยู่กับยายอยู่บ้านนาพ้องผู้บ้านผู้ไทยอ่ะตั้งแต่น้อยจนใหญ่เนาะจน ไปกรุงเทพ
ไปหยังอีก
ไปหาเงินกรุงเทพ
โอ้ยจะจบ
จนแบบ ได้ครอบครัวยังเนาะจังได้ขึ้นมาอยู่ อยู่บ้านพ่อ
พอค่ะ
ใช่
อืม
ต้นอีตาเนี่ยก็อี
เพิ่งจะฝันไป
ครับ
ไผ
หันซึ่ง
ตาแว่นก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะบ่เพราะบ่ได้ค่อยได้ไปทางใดเนาะ
พ้นไปเอิ้นไม่เท่าแรกมากินตำหุ่ง
แก้มกินแน่ๆ
ตาแว่นก็ไปเรื่อยๆ แต่ว่า
นี่ก็เอิ้นมาไปลูก
ลืมเนาะ ไปกดติดตามน้องแทนเพิ่นกดไลค์กดแชร์พี่น้อง
หืม
ก็
นั่นมาทางตานี่
กด
ตาลง
ช่องตาแว่นบ่เป็นหยังหรอก
เอิ้นไปเถอะ
ตามมาหุง
แต่ว่าติดตามให้แน่ก็ดีคือกัน
ยกคำเพียงแม่ไม่ได้ยิน
กูเป็นแม่กูเห็นพ่อเขียนข้าวโบตีเพื่อนแห่งติ๊ก
ไผเด็ด
เอาแต่ใจเนาะ
มีน้ำตาล
เรื่องน้อยเอาแต่ใจแล้วมันไม่เคยโตได้
อืม เกิดเขาดีเพื่อนมาได้แห่งติ๊ก เออแหน่ะ
พัด ให้กู้ให้โจรบ่
ยัง ว่างโต๊ะกระหำ
ตกแล้ว
ตามมาลอยเขาแม่น่ะ
มันลงตารางแล้ว
คำจุดไทายมกหน่อไม้ ไป เดี๋ยวพี่น้องจะรำคาญเว้าหลาย
ตกเด้อตกเด้อ
สบายดี บ๊ายบาย ไปแล้ว
เบิ่งให้ว่าเจ้าหน้าที่
อืมพี่น้องเริ่ม ติดตามตาแว่นแน่พี่น้อง
จังเลยที
ขอขอบใจ
ไป ได้เป็ดเลย ไวแท้
ไว้สิ ข้าวของชาไม่กินข้าวอิ่ม
มันหยัง ไผเป็นหยังตกบอก
นี่
ตกบ่ฮะ ฮะ ตกอีหยัง
มันสิกินยังลูก อือ ฮะ กินยังลูกบ่ละสิกินยังมันกินบ่ได้ไอ้กากมันน่ะ น้องแทนก็มุมเมาพี่น้องเอ้ย
อ้าว
ผมก็นอนตื่น
แกมาแกมามา เฮ็ดเอาไป
อันไปทางใดแล้วแม่งงแงงน่ะ
คุณน้ำมึงแบง
มาเขี่ยมกน้ำไม่เราซื้อไปเฉย ฮะ ทั้งเขาทั้ง
อืมเอาขอต่อลูก
เฮ็ด
เฮ็ดหยัง
แต่ละคน
ขึ้นเลยนอนวางนะ
ต้องไปกินตำมาคุงได้ เฮ็ดมกน้ำใหม่
เฮ็ดปง
ดันโลดเอากินกิน กิน มันเป็นแบบ
แต่ละมื้อจะไปหาอย่างพี่น้องเอ้ย เขาโคกกระแดด
นอกจากตำหุ่ง
นอกจากตำมะฮุ่ง
แกงไม้เนาะ
น้องไม้
กับหน่อไม้หน่อไม้ก็ต้องไปหาอยู่หัวอยู่ห้องพี่น้องเอ้ย
บ้านบ่มีหวย
บ้านแต่ว่าบ้านบ่มีหวย
อยู่ต่างโคก
บ้านแม่น้องแทนนี่บ่มีหวยบ่มีห้องถ้าสิไปหาก็พูดไปหาอยู่บ้านนาโมงพี่น้อง
อยู่ไกลๆสิ
อยู่ไกลๆต้องขี่รถไปนั่นแหละ
บ้านกันดาร
บ่มีหวยบ่มีห้อง
มันเห็นแล้ว
อืม
มันกินบ่เพิ่นกินนะ
ไผก็บอกกินนอกมื้อนี้
ไงกู
หวานเลย
เพื่อนในอีกงก็บ่อยาก
มันกุ่น
หือ
มันกุ่น
นี่หลักกูอึดเลยกูเมียมัน
แล้วขึ้นรถเรา
อืมไม่จะปลูกหุ่น เอ้ยแต่แต่แต่
แซ่บบ่พ้น
แซ่
แซ่บ โอ้ย
หายทางห้องอู้
ขาแม่กูคือมั้ง กินข้าวแรกไปอาบน้ำนะลูกนะ
ว่าบ่กินหลายแล้วใส่หลายหมกน้ำใหม่ก็ดี
อืม
ถ้าเลยสลายเป็นไง
เห็ดคำใหญ่เลยลูกเขาในเห็ดคำใหญ่ลาย ห้องกระไข่แน่พี่น้องวัด
มาพริกมันชุบ
ห้องกระไข่แน่
มันแพ้ งานไปหาต่ำเนี่ยผัดเมียบ่คือเข้าไปหา
อืมกินมาเนี่ย อืมเร็วกินโลกบางหัน อืม อืม
เอ๊ะ
ปากกระมุมเลย
ไปทำหุ้งซอย
ฮะ
น้อยได้จ่อง น้อยได้จ่อง
ถ้าไปซื้อนั่นแหละหายยังได้เลย
ไม่ได้กระน้อง ถ้าว่ามันคมเฮงพวก
ว่าเรื่องลูกเรื่องเต้าพี่น้องว่าเรื่องลูกเรื่องหล้านเอาแต่ใจ
ดื้อ
ยิ่งหรอก
แล้วอย่างปอหาเนาะ แล้วอย่างปอหาเนาะ
จะมาเรื่อง
มันจะได้จัง
เสียบจุ่มกุมมุกใหม่เลย เสียบจุ่ม อบห้องไปทางมือนะบ่เสียบ คือเราเบอร์ต่ำ ตรงไหนเนาะ
ลาแล้วพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งจุกทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องของแทนนะพี่น้อง